สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องแก้มเด้อจ้านี่ <laughs> วันนี้ก็หลังจากที่ว่าปอกนอโจทย์อะไรกันเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
พูดดัง
เกือบเสร็จเกือบตั้งเกือบสี่โมงเนาะ ก็ที่นี่ก็ มีออเดอร์เข้ามาเด้อจ้ะหมดเลยเด้อจ้ะได้เกือบประมาณ หกเจ็ด โลนะจ๊ะ ก็ขายได้หมดเลยเด้อจ้ะนี่ ก็เลย เอาตังค์มาแบ่งกันเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็ไปเป็นค่าน้ำมันไปพรุ่งนี้ต่อนะจ๊ะที่นี่ก็ พี่โยกลับมานั่นนะจ๊ะก็ น้าก็บอกว่ามีของมาส่งนะจ๊ะพี่โยก็เลยว่าจะมาแกะดูเนาะว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ มาจ้ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะจ๊ะว่าส่งมาจากใครเนาะ โอ้ตัวหนังสือก็เล็กๆนะจ๊ะนี่พี่โยก็พยายามจะอ่านนะจ๊ะ ถ้าว่าอ่านผิดชื่อผิดนามสกุลผิดอะไรพี่โยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ้าเพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กแล้วก็จางมากเลยนะจ๊ะพี่โยพยายามอ่านให้ฟังนะจ๊ะ อันนี้มาจากคุณพี่สุภาพรนะจ๊ะ มงคลวิทย์นะจ๊ะ เอ่อจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้าพี่โยขอขอบพระคุณมากๆเลยนะจ้าเดี๋ยวพี่โยขอ แกะดูกันนะจ้าว่าข้างในนี่เป็นอะไรนะจ้าอ้าวโอ้น้องแก้มเตรียมอุปกรณ์ไว้รอเลยนะจ้านี่
เรียสอง
<laughs> อาจารย์เดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ้า อะไรเนาะน้องแก้มนี่เฮ้ย
ไม่รู้
พี่สุภาพรฝากอะไรมาให้น้องแก้มไหมเนาะนี่
สงสัยน่าจะเป็นเสื้อผ้า
นี่เออ
พูดดังๆ
ไหนดูดูโอ้ อืม
อืม
โอ้นี่อันนี้พี่แกเอาลองกันนั่นมาให้นะจ๊ะนี่
พูดเสื้อผ้าจริงๆด้ว้ย
โอ โอ้นี่พี่ต้องใส่พี่คนที่แกทักไลน์มาบอกนะจ๊ะแบบอ๋อโอ้โอ้ของใครเนาะนี่ เออพี่ที่แกทักไลน์เข้ามาบอกพี่โยไว้นะจ๊ะว่าเดี๋ยวจะส่งเสื้อผ้า มาให้น้องแก้มอะไรนะจ๊ะแต่ว่าแกก็ถามก่อนเลยแหละจ๊ะว่า เป็นมือสองอะไรเงี้ยหรือว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้ใส่แต่ว่าหรือใส่ข้างเดียวเงี้ย ว่าถามว่าน้องโยรังเกียจไหมพี่โยก็ไม่ได้รังเกียจนะจ๊ะเพราะว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณมากๆเลยจ้ะที่ว่า เอฟ ซี มีความเมตตามอบ ของมาให้พี่โยนะจ๊ะแล้วก็ให้น้องแก้มให้หลานๆนะจ๊ะ โอ้นี่ เดี๋ยวจะเป็นนี่เสื้อของน้องแก้มซะละบ้าเดี๋ยวลองดูนะน้องแก้มชุดอันนี้ โอ้นี่จ้ะ
ทำไมมันสวยจัง
อืมมีแต่สวยๆด้วยจ้ะนี่ นี่โอ้ นี่จ้ะเสื้อผ้าน้องแก้มเท่านั้นเลยเด็กนี่เออยิ้มได้เลยจ้ะ <laughs> ขอบคุณพี่สุภาพรหน่อยเร็วสงสัยจะเป็นป้าเลยนะจ๊ะให้เรียกป้าก็ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณ ค่ะ
<laughs> โอ้น้องแก้มเดี๋ยวอันนี้ ป้าบ้างมาให้ดูก่อนเด้อนี่โอ้หลายตัวอยู่จ้ะนี่
ทำไมอันนี้มันสวยมาก
เอ อนี่ นี่มีแต่น้องแก้มใส่ได้นะจ๊ะ มือสองจะแบบสวยๆด้วยจ้ะนี่โอ้พี่โยเหลือใจน้องแก้มด้วยจ้ะนี่
พูดใหญ่
ไม่ใช่การใช้เหรอ
<laughs> พี่โย ป้าก็อยากใส่เด้นี่โอ้ อันนี้ลายอยู่ด้วยจ้ะนี่ พี่โยคงจะเหลือให้ออกดูไปหมดด้วยจ้ะนี่ โอ้นี่ แล้วน้องแก้มก็เลือกเอาเนาะว่าใส่ตัวไหนได้ ตัวไหนใส่ได้ อะไรยังไงก็หลานก็จะเอาไว้ใส่นะจ๊ะแต่ว่าถ้าใส่ไม่ได้ยังไงพี่โยก็ขออนุญาตพี่สุภาพรนะจ๊ะเอาไปให้กับญาติๆพี่น้องกันที่ว่า เสื้อผ้าที่ว่าเขาไม่ค่อยมีใส่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะ ถือว่าเอาไปร่วมทำบุญให้กับพี่สุภาพรด้วยนะจ๊ะเพราะว่า ในเขตบ้านพี่โยก็มี เด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ที่ว่าเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีใส่อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะไปร่วม แจกให้กับพี่สุภาพรนะจ๊ะ พี่โยก็ขอให้พี่สุภาพรนะจ๊ะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะจ้าพี่โยก็ขอขอบคุณพี่สุภาพรอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ไปจ้ะแล้วก็จะไปหากินข้าวกันเลยเนาะแก้มเนาะวันนี้จะอยู่กินกับป้าไหมนี่
ไม่รู้
อ๋อสายจะกลับไปกินกับพ่อนะจ๊ะ <laughs> พี่โยสายจะได้กินข้าวคนเดียวนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้น่ะกับบ้านน่ะมีงานนะจ๊ะ งาน อ่าขาวดำนั่นแหละจ้ะเอาง่ายๆนะจ๊ะก็ น้องก็แม่ก็ จะไปช่วยหั่นผักซอยหมูเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่โยคงจะได้กินข้าวคนเดียวนะจ๊ะไปจ้าเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเมนูพี่โยวันนี้จะเป็นอะไรนะจ้า มาจ้าเมื่อกี้ข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะวันนี้เมนูพี่โยก็จะมีนี่ด้วยจ้ะ ผักเกษตรผักชะอมน้ำปลาร้า อันนี้น้ำพริกปลาผงที่ว่าแมรี่ตำใส่กระปุกไว้ด้วยจ้ะนี่ ก็มีน้ำปลาผงชูรสจ้ะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะพี่โยลืมผักเสียนจ้ะจ้า เดี๋ยวไปเอาผักเสียนก่อนจ้า มาจ้าเมื่อกี้ข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ วันนี้พี่โยก็ จะซาวน้ำพริกเลยด้วยจ้ะนี่เพราะว่ากินคนเดียวด้วยจ้ะนี่ อันนี้เป็น ไอ้น้ำพริกปลาผงที่ว่าแม่เอาปลาผงกับพริกตำด้วยกันนะจ๊ะนี่ นี่ด้วยจ้ะ นี่เดี๋ยวโยซาวเลยด้วยจ้ะนี่ โอ้ น้องแก้มกับแม่ก็จะไปกินข้าวกับพ่อแล้วด้วยจ้ะนั่นวันนี้สงสัยจะไปกินข้าวกับพ่อแล้วจ้ะพอดีได้แกงมาจากบ้านงานดาจ้ะ แม่ก็กินมาเรียบร้อยนะจ๊ะพี่โยก็เลยมากินคนเดียวนี่ อืม จ้า อันนี้ก็เป็นอะไรจ้ะนี่ ผงนัวจ้ะนี่ อืม จ้ะ ใส่ไปเลย อ่านี่น้ำปลาจ้ะแต่น้ำปลานี่พี่โยจะใส่นิดเดียวพอนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ จ้า สุดท้ายก็จะเป็นน้ำปลาร้าด้วยจ้ะนี่ นี่น้ำปลาร้าล้นด้วยจ้ะนี่ ล้นใส่หม้อเรียบร้อยแล้วจ้ะอ้าวพี่โยก็จะซาวด้วยจ้ะ โอ้ นี่เลยนะจ๊ะพี่โยก็จะกินง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะถ้ากินคนเดียวน่ะไม่ยากอะไรนะจ๊ะมีผักสดมีน้ำพริก น้ำปลาร้าปลาผงแค่นี้พี่โยกินได้เลยจ้ะ ใครอยากมากินข้าวกับพี่โยก็มาด้วยจ้ะ อืม พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวตื่นแต่เช้านะจ๊ะวันหยุดทั้งที่ต้อง เอาให้คุ้มค่านะจ๊ะ วันนี้พี่โยขายนะโจก็นั่นแหละจ้ะได้ห้าโลนะจ๊ะก็โลละร้อย วันนี้พี่โยก็ได้ห้าร้อยเลยจ้ะแต่ก็แบ่งให้ น้องไปนะจ๊ะสามร้อยแล้วก็ พี่โยเอาร้อยหนึ่งให้แมรี่ร้อยหนึ่งจากค่าปอกนะจ๊ะ <laughs> โอ้มาเลยจ้านี่ ผักชะอมนี่ผักชะอมดิบนี่ก็ของชอบพี่โยเหมือนกันที่จ้ะนี่ ผักสดผักดิบกินได้หมดนะจ๊ะนี่ โอ้ อืม นี่จ้ะนี่ พอตามาเราจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยจ้ะนี่ อันนี้ก็ผักเตียนดองแมรี่ด้วยจ้ะนี่ แม่ก็เดินเก็บเรื่อยๆนะจ๊ะตอนช่วงฝนตกมันก็ออกมาเรื่อยๆเลยจ้ะนี่นะ อืม อืม เมื่อเช้าก็ไปถึงนู่นก็เกือบหกโมงนะจ๊ะออกจากนี่ก็ตีไปบ่ายตีห้าอย่างนี้แหละจ้ะ กลับมาอีกทีก็สี่โมงเช้าห้าโมงเช้าเลยจ้ะ กว่าจะมานั่งปอกนั่งอะไรก็ อืม เลยจ้ะ ดูนาฬิกาแล้วก็บ่ายสามตีไปบ่ายสามจะกลับมาห้าโมงเช้า นั่งปอกก็อีกบ่ายสามนั่นแหละจ้ะเพราะว่านอมันน้อยมันจะปอกยากนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าช่วยกันหลายๆคนก็ถือว่าไม่นานนะจ๊ะแล้วก็ ทำรายได้ให้ด้วยจ้ะ อืม อืม นี่แหละจ้ะพี่โยก็กินอยู่ง่ายๆแบบนี้นะจ๊ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะว่าเวลาไปบ้านเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยจ้ะก็อยู่กินแบบนี้เลยคือมีอะไรก็กินแบบนั้นกินง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะ อยากให้ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะจ้าเนี่ย แต่ไม่รู้จะถูกใจ เอฟ ซี ไหมนะจ๊ะ <laughs> กินข้าวเช้าน้ำพริกน้ำปลาร้าด้วยจ้ะนี่ กินคนเดียวก็ไม่มีเพื่อนคุยนะจ๊ะก็จะนั่งเงียบๆหน่อย <laughs> ให้ เอฟ ซี ดูพี่โยกินข้าวกันแล้วกันนะจ๊ะ ผักชะอมดิบนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะนี่นะ ตอนไปหาหนอโจยก็ต้องมุดเอาด้วยจ้ะเพราะว่าต้นมันเตี้ยอย่างที่พี่โยไทยดูด้วยจ้ะมันก็จะ ตอนพี่โยยืนน่ะมันก็จะท่วมหัวพี่โยอยู่จ้ะแต่ว่า เวลาใบมันคลุมดินแล้วนะจ๊ะ ใบมันจะโน้มลงมาถึงพื้นดินเลยนะจ๊ะพี่โยก็ต้องมุดไป ใต้ใบนั่นแหละจ้ะเพื่อที่จะหาหนอนะจ๊ะหาหนอโจดนั่นแหละจ้ะ อืม โอ้นะ แม่ดีกลับมาเดี๋ยวด้วยจ้ะนั่น <laughs> ไปช่วยงานเป็นไงแม่
ก็เขาก็คนหลายอยู่ลูกเลยแม่ก็ขอตั๋วเข้ามาก่อนจ้ะสวัสดีเด้อจ้า
เนี่ย <laughs> นั่น มี เอฟ ซี ฝากเสื้อผ้ามาให้แม่ลองเลือกดูดูมีถูกใจไหมนั่นน่ะ ลองเลือกดูดู น่าจะมีใส่แม่ได้หรือเปล่านั่นน่ะดู อืม แม่กำลังดูเสื้อผ้าอยู่ด้วยจ้ะ
<laughs>
มาถึงพอรู้ว่ามีเสื้อผ้าก็ยิ้มเลยจ้ะนะ มีถูกใจดึงไหมแม่
มีมีจ้ะ
อืม ชอบตัวไหนก็เลือกเอาได้เด้อ ถ้าว่านั่นเดี๋ยวก็จะได้ไปแบ่งแม่วอนแบ่ง ญาติๆกันดาดูว่าแม่วอนชอบตัวไหนแม่ก็เลือกเอาก่อนก็ได้ อันไหนที่ใส่ได้แม่ก็เลือกเอาเลยจ้ะ
อันนี้ใส่ได้เลยเลยเสือใหญ่ตัวใหญ่ ลายเสือลายเสือ
โอ้ แม่ได้กับข้าวมาให้จริงๆได้จ้ะนี่นะ <laughs> อ่ะนี่แหละ แล้วพี่โยจะกินไปเรื่อยๆให้หมดชามนี่ก่อนเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวแม่จ่ายอะไรห่อกับข้าวมาจากบ้านงานมาให้เด้อจ้ะ แล้วพี่โยกินข้าวให้หมดชามก่อนเด้อจ้า โอ้ แต่ว่า พัดนี่ก็คือจะไม่ได้กินแล้วจ้ะเดี๋ยวเอาไว้ให้หลานๆนะจ๊ะพี่โยกินข้าวจ้าน้ำพริกจนจะหมดชามไปแล้วจ้ะนี่นะ แม่แม่นั่งเลือกเสื้อผ้าเงียบจ้อยเลยด้วยจ้ะนะใจจะชอบหลายด้วยจ้ะนั่นนะ
<laughs> มีตีถูกใจอยู่หลายตัวอยู่จ้ะ
แม่มาขอบคุณพี่เข้าตรงนี้ก็ได้แม่นี่ ขอบคุณพี่จะชื่อพี่สุภาพรนะจ๊ะ จะชื่อมันก็จานๆถ้าพี่โยอ่านชื่อพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยด้วยจ้ะ
ตรงเรียนเป็นลูกใช่ไหมเนาะ
อืม
อายุเป็นลูกใช่ไหมเนาะ
เอา มา เข้ามาเรียบร้อยเลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> กินเรียบร้อยแล้วจ้า
อืม พี่โยกับมดเลยด้วยจ้ะเนี่ย
แม่ก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อที่ฝากสิ่งของเสื้อผ้านี่มาให้จ้าเดี๋ยวก็จะไปตัวไหนที่แม่ใส่ได้แม่ก็จะเลือกไปใส่เด้อจ้ะตัวไหนที่ว่าใส่ไม่ได้ก็จะแจกเพื่อนๆเข้าที่คนไหนพอก็ใส่ได้นะจ้ะก็จะแบ่งปันเข้าไป แจกกันใส่
<laughs>
ถ้าตัวไหนหลานใส่ได้ก็แบ่งให้หลานได้
น้องแก้มก็เหมือนจะถูกใจหลายตัวอยู่ด้วยจ้ะ
น้องแก้มก็ดีใจใหญ่เลยสวยจังเลยสวยจังเลยเสียงโบก
<laughs> เอาละจ้ะคลิปนี้พี่โยก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณพี่สุภาพร มงคลวิทย์อีกทีหนึ่งนะจ๊ะถ้าพี่โยอ่านชื่อหรือนามสกุลผิดพี่โยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะจ๊ะเพราะว่า พอดีตัวหนังสือน่ะมันเล็กแล้วก็บางๆมากเลยจ้ะ พี่โยก็รัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าที่ว่าให้ความเมตตาความกรุณากับ ครอบครัวพี่โยนะจ๊ะคอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับพี่โยตลอดเลยนะจ๊ะแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆมาให้พี่โยเป็นกำลังใจให้พี่โยตลอดเลยจ้ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่ก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า